รายละเอียดในการภาวนาก็จะเกิดสภาวะอะไรต่างๆขึ้นมา เยอะมากสำหรับคนดูลมหรือฝึกอานาปานสติ มันจะเกิดความร้อนเกิดความเย็น เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็หนักเดี๋ยวก็แน่นเดี๋ยวก็ตึง เดี๋ยวก็เสียดแทงตรงนั้นตรงนี้แหละปวดหัว แน่นหน้าอก ใจจะขาด ปวดกระดูกกระเดี่ยวแล้ว ขั้นเนื้อขั้นตัว เจ็บ ไปตรงนั้นตรงนี้ เหมือนบางทีก็จะ เหมือนก้อนกลมๆนี่วิ่งอยู่ข้างในร้อนตรงนั้นร้อนตรงนี้เคลื่อนไปตรงนั้นตรงนี้บางทีก็ก้อนกลมๆเหมือนน้ำแข็งวิ่งไปวิ่งมาอยู่ หน้าอกก็จะตึงๆแน่นๆร้อนๆแผ่นหลังก็จะเหมือนมีอะไรหนาๆยืดไปยืดมาอยู่ไหล่ซ้ายไหล่ขวามันจะดึงกัน เสียดแทงอยู่ บางทีก็เหมือนไฟช็อตเนื้อจะดิ้นเนื้อจะกระตุก เหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ในตัว หัวก็จะเริ่มปวดอย่างรุนแรง คิดเรื่องกามไม่ได้หรอปวดหัวเลยแหละ มันจะบังคับให้เราอยู่กับลมคือเราจะส่งจิตออกนอกแทบจะไม่ได้เลย ถ้าดูลมไปเรื่อยๆนะถ้าเราคิดไม่ดีปั๊บมันจะเสียดแทงขึ้นมาทันที จะเหนื่อยจะสั่น โอ้น่ากลัวมากเลย ศีลภายในมันตรวจสอบ